อขำกินมันเหมือนโหระพาเลยแก้วหวานขำขำไม่อยากขำโซฟี่ส์ over here all right เอลิเอลิเยสโอ้เออโอ้ my god เอลิเดินไม่ดีแล้วค่ะขาไม่แข็งแรงแล้วเอลิอ่ะ Yes, Elliot. Be careful Are there bunnies out there? Yes. <laughs> <laughs> oh, Sofika. bye. Oh, Elliot. Oh, เดินขาไม่แข็งรอกอ้าปุ๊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 บอล Good girl อปุ๊ปุ๊บ Yes ปุ๊บปุ๊บเจฟี่ Yeah w a y t o p l a c to poop outside y a outside Don't have to clean <laughs> let's go sophie eliga <laughs> yes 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 good girl. อ้เลแก่แล้ว굿เกิร์ลเซฟีพอปู่กำลังจะทำอาหารว้าวเย้ t ด็ด่ดิเดสพอร์กพอร์กเยย่างหมู steak สเ s t e a อ over t h ด r e

So fast, you know. Uh -huh. it really sucks. Nah. So <laughs> Hell yeah. Oh yeah, go it's oh, yeah, the flowers. แล้วก็ไม่อย่ปลูกยังก็อดอกอัญชันเยอะกว่าบ้านเราปลูกสองฝั่งปลูกฝั่งโน้นแล้วก็เอาไปตรงนี้ด้วยเป็นมุมนาเลีว้าวไอลีน้ำลายหยดเอลี Ellie, น้ำลายหลดหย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 ดหลบ

Yeah. Carolina Reaper is Carolina Reaper, yeah. last night I cooked papaya salad. You the little whole wrinkles on the top. Zone. Go, yeah. uh -huh. Hot, really hot. And smell really strong. You yeah. uh. gotta อีเชาฟี่เชาฟี่เซ็ก good morning with Thai friend Good morning Yes, say good morning. Nee, yeah. right? yeah. there. Wow. There. m o r n i n หนใช่ไหมเรารอพ่อปู่ทำกับข้าวอยู่นะคะวันนี้เรามาดินเนอร์ที่บ้านพ่อปู่กันนะคะเฮ้ยฟี กาไปไปกลับมาอา yeah. มันติด Ooh, wow. โอ้าวโอ้เพิ่มไฟเหรออ๋อ oh. ซิสมอฟอ๋ออ๋อฟอนัสติกโอเคไปลม้อเรดารลูลบิสโอเคลูก Yes Ellie เลยดาวลูก Not <down. S 1> move ย oh. oh, l yes. Ellie l i ่เดินไม่เก่งแล้วขากระเพกเอาชีวันทุกโกล s t o อ๋าว๋ตาละตาละ Ellie ขาอ่อนแล้วลูก Yes e l l ีขาอ่อนแล้วลูกดอกไม้ไหมเขาเรียกดอกอะไรนะไห้ก็ลืมเมื่อก่อนต้นนี้จะอยู่ตรงนู้น แล้วตอนนี้ไม่ยบปลูกวอดวอดฟ l ว w e r เครเตอร์ออร์แกตทรีออร์แกตทรีดอกอะไรก็ไม่รู้ภาษาไทยอ่ะยาออร์แกตทรีมีดอกสีชตรมโบร <laughs> อรอหมูหมูย่างนี่ใบกะเพรากระเพราอเมริกาลา like <laughs> เครเตอดิดเออ แต่กลิ่นมันไม่เหมือนกันอะกลิ่นมันเหมือนโหระพา yes อ้าวแคนกินเหรออ้าวมีการบอกให้ลองกินวะอเดี๋ยวลองกินก่อนวิชันเดี๋ยวจะพิกวันอ๋อจะลองชิมให้ดูกลิ่นมันเหมือนนี้เลยอะค่ะอย่าด่วนเข้า เอมขำกินมันเหมือนโหลาพาเลยแกบอกหวานขำขำไม่อยากขำ it's hot เกรเต้ hot not sweet hot little hot no, not spicy, mm. s spicy. <S little it s supposed <S hot it's basil to sweet supposed be yeah บัน่ s สวีัมฮอตบัดบั m สเนลไลอ์อพะ The purple basil อ่ะอันนั้ yes yes ส like y อ a h Oh y e a า Thai basil Thai basil กินเหมือนของเราพาไม่เหมือน Holy basil ไม่ไม่เหมือนกะเพา ชิมแบบสดๆเลยอืมดอกสีเขียวชิมมัดกระเปาระหว่างรอพระปูทำกับข้าวนั่งรอพระปูทำกับข้าวน่าฮอดอืออือือือออใส,อส,ส,อส,ส,อส่ซอสซอสซอสไง บ้านนี้พ่อปู่ทำกับข้าวบ้านเราก็คริสทำกับข้าวเ <c oughs> <c oughs> กระเพราเราเลยโอ้หอมโอ้ยนกนกนกเอลลี่สิลูกนกนกมากินอาหารเอลลี่สิลูกเอลลี่ก็อยากวิ่งแต่วิ่งไม่ไหวตายละลูก เอลี run, ่นี่จะว u ่งแต o ใช่เธอไม่สามาร i วิ่งได้ไม่อรกเนกมากินอาหารเม่ยามีเธอโอโไปมาแล้วใชอืม ฝนไม่ตกวันนี้ยเม่ยบ่าดีจังเลยฝนไม่ตกอ่ะใช่โอ้โอนิดปลูกให้นอนนะคะเนี้ยเต็มเลยรอบเนี้ยโอ้ลายต้นมากพอดีไม่ยาเลี้ยงหนอนไงแกเลี้ยงหนอนแล้วก็เป็นหนอนผีเสื้อแล้วก็ปล่อยอันเนี้ยน่าจะเป็นปลูกให้นอนเดี๋ยวนอนเดี๋ยวแบบแมงนั่นนี่มากิน <c oughs> ต้นให้หนอนกินอันนี้รอบนี้มีดอกด้วยม <c oughs> เนี่ก็จะชอบเปลี่ยนดอกไม้โอนกเต็มเลยที่นี่ก็จะทุ่มละโอ้อาหารล่วงมาเต็มพื้นเลยนกเกยนั่นน่ะกินอาหารกันจุกจิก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 เป็นไงแซบบ่อนก แฮปปี้จังเลยนะนกแฮปปี้นะนกกินอาหารแฮปปี้ Happy เลย <c oughs> อืออู้ไปแล้วเอลี่เอลี่ออออลโอ้ลูกโอ้ my god เอลี่อยากจะวิ่งก็วิ่งไม่ไหวแล้วลูกเอ้ เอี่เออคริสช่วยหน่อยลูก,ก yes คริส oh she can ยืนไม่ตรงอะไรเลยอ่ะ yes อืมอ๋พอพ่อปลูกเสร็จแล้วเหรออ่ะพ,อพ่อปลูกเสร็จแล้ว Oh, tam Th Oh hot <laughs> long, long long yes, it's really hot here Oh yang park Yang Park <laughs> <Yes>. Favorite love part <laughs> <And> favorite Da <laughs> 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 ja. Enough. <laughs> Enough. <laughs> Don't sell là shop than thật Yes. Say <laughs> ร <God. laughs> อรอ,ออาหารนะคะพ่อปูทำอาหารรอดินเนอร์กันนะคะตอนนี้พาเอลลี่มาเที่ยวมาเที่ยวบ้านไมายา่ย่าดินเนอร์เสาร์อาทิตย์พันหยุด ตอนนั้นไม่แย่ว่าจะไปเที่ยวหามาสองสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าแอมัวไม่สบายกดไปอาทิตนี้ก็เลยมาดีขึ้นหน่อยโอโโคนเอลิติดอลี่นั่งดูลุ้นกระลอ,อกกับดูนกกินอาหารฮ้อลีอล่นั่งดูนกทานอาหารหรอก Yes แอลลีนั่งดูนกทานอาหาร Have l o t s of bird in the evening? Mm hmm. Birds come out when the sun starts to g o w อ่ะรอประปูท่าน Easy way to do it เดี๋ยวดูนกไม่ยากจะมีที่ให้อาหารนกหลังบ้านไลฟ์เทค yes facebook live ไม่อยากจะรัดขำ The other side of the planet is watching her. <laughs> they're having breakfast and things. Yeah. Oh, yeah. We're <laughs> <laughs> we having dinner. <laughs> yeah. We're dinner time, they're good up time. Chris wants some meat. Meat, meat, and pork. Pork. So, what are you guys having for dinner? Uh -huh. yeah, yeah. right. <laughs> There's having the veggies. Uh -huh. yeah, there we yeah, It's all lined up. <laughs> well, we'll be left with the bread, uh -huh. and we're having bread. <laughs> i mean, it's bread and wine. <laughs> bread and wine. Okay, yeah. Closer to you. Grandma you bread. There. Because you're gonna have to serve. <coughs> okay. oh, you, you can't. You can't pass that. No. <laughs> grandma bread. Mm -hmm. Grandma <laughs> make the bread in her little apartment. Uh, bon appetit. <laughs> Ellie over there. Oh. Yes. No, Sophie's over here. No, I don't <laughs> yeah. mm. All right. right. <laughs> You're very sadly.